Hello สวัสดีกันด้วยครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการ The KingDoom Ok Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโกงเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ เวอร์ชันเต็ม เออ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เครื่องเราต้อง root ก่อน เออ ถ้าใครยังไม่รู้ผมจะทิ้งลิงก์โปรแกรม root ไว้ด้านล่างเลยนะครับ และอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ เออเกมแฮกเกอร์เวอร์ชันสีดำนี่นะครับ โอเคครับ วิธีการโกงง่ายๆนะครับ สามารถโกงในเซิร์ฟคนอื่นได้ด้วย เป็นแต่ว่านี่ครับ กดเข้าไปตรงบริเวณเป็นเอ่อตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค มันจะมีลูกศรศูนย์แบบนี้ใช่ปะเราก็เร่ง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 โอเคครับ แล้วเราลองวิ่งดูครับปูนเร็วสุดยอดครับโอ้ What the fuck โอ้เวลาจะเดินเร็วครับเออแหลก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 เออ ผมขอปรับเป็นเหมือนเดิมก่อนครับ โอ้โหแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ โอเคครับ เราสามารถโกงในเซิร์ฟคนอื่นได้นะครับ สมมติ เออเราโกงในเซิร์ฟคนอื่นใช่ไหมครับ โอเคครับ เราโกงเสร็จ พอเราเล่นรอบที่สองครับ มันจะไม่เล่นให้เรานะครับ เราต้องล้างข้อมูลนะครับ กดออกไปเลยครับ กดออกไปเลยครับ กดไปที่ตั้งค่าครับ เร็ว โอเคครับ กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงมาจะเจอคำว่าแอป แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันแอปโอเคครับ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เออ แอปพลิเคชัน เราเลื่อนหาตัวเกม Minecraft กัน โอ้ย Minecraft Pocket โอ้ยนะครับ Pocket Edition ครับ โอเค บางเครื่องอาจจะมีตรงย้ายไปที่ เอส ดี card แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็จะกดล้างข้อมูลครับ ตกลงไป โอเค แล้วก็ล้างเสร็จแล้วครับ แต่ถ้าใครทุกท่านกลัวกังวลว่า skin หาย ชื่อหาย เราต้องกดใหม่นะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ ชื่อผมยังเหมือนเดิม The Kingdom ครับ skin ผมก็คือหัวกะโหลก โอเคครับ ถ้าผมบกพร่องทางใดก็ขอกราบลา เอ้ยไม่ใช่กราบลาดิ ก็ขอโทษกันด้วยนะครับ โอ้โห แม่งเซ็กซี่เหลือเกิน โอเคครับ บ๊ายบาย